ลืมตา happy นะคะ วันนี้วัน Mother's Day ค่ะ มีความสุขกับแก้วด้วยนะคะป๊าป๊านะ เสื้อสีฟ้ายังหล่อเลย เอ้าใครมา ใครมา ใครมา
สวัสดีครับตายิ้มเลยนี่ โยโชซัง โยโชซัง โยโชซังครับ กุเระกุเระ
อืม
สบายดีไหมวันนี้วัน Mother's Day นะวันนี้วันแม่แห่งชาตินะโยโชซังนะ
อืม
ใส่เสื้อสีฟ้าสวยเลยหล่อเลย handsome เลย handsome ไหม โยโชซัง handsome ไหม
อืม
ฮะ handsome โยโชซัง handsome handsome ไหม handsome เนาะ
handsome สิ
เก่งจังเลย handsome เนี่ยโอ้
คิดถึงโยมาม่าไหมคะ
เคี้ยวอะไรกินอะไร
คิดถึงโยมาม่าไหม
อ๋อ
คิดถึงโยมาม่าไหมคะ คิดถึงโอบาจังไหม คิดถึงโอบาจัง นะ คะ <laughs> ทานหมดเลยทานอาหารเก่งมาก
ช่วยสไลด์ตัวโยเกิร์ตลงไปให้
เธอต้องโพสต์นะครั้งแรกเนี่ยเธอต้องโพสต์นะ
เรากำลังจะบิววิเวียนดอ